มาค่อยๆเดินมา เดินมา <laughs> ดูเขาจะกลัวมาก อดี จะค่อยๆย่องย่องอะนะ เนี่ยข้าวกล้วยเรียบร้อยแล้วดูดิ สวยเหลืองอร่ามงามจริงๆนี่ ค่อยๆเดินมา กินอิ่มหรือยังลูก กินอิ่มละ กินอิ่มแล้วเหรอ โอ้นี่นั่งคู่กล้วยให้ข้าหน่อย นั่งลง นั่งลงสวยๆกินอิ่มแล้วเหรอลูก กินอิ่มละ โอ้เห็นกล้วยข้าไหม สุกเหลืองอร่าม สวยงามนั่งคู่กล้วยนั่งลง นั่งสวยๆดมดูหอมไหม หอมหอมโอ้หอม หอมเนาะ หอมเนาะ หอมนั่งลงนั่งลงสวยๆนั่งลง นั่งลงก่อนคอย กินอิ่มแล้วล่ะได้ปลาละ บึดค่อยกินอีกเนาะลูกเนาะ เห็นบึดค่อยกินอีกรอบเนาะโอเคไหม โอเคไหม บึดค่อยกินอีกรอบ ข้าฟันกล้วยไปไว้ก่อน ไม่ต้องอุกแล้วนี่ ไม่ต้องอุกแล้วนะลูกนะ ไม่ต้องอุกแล้วเนาะ อย่างนี้ไม่ต้องอุกแล้ว สบายมาก สุกขำเครือเลย สุกขำเครือนั่งลง นั่งลงนั่งสวยๆนั่งลงนั่งลงคอย คอยนั้นคอยหัน ไม่ต้องอุกแล้ว สุกขำเครือเลยเนาะลูก ไม่ต้องอุกแล้ว สุกขำเครือเลย โอ้กล้วยสุกขำเครือเลย ไม่ต้องอุกแล้ว นั่งลงนั่งลงคอย คอยก่อนคอยก่อนนั่งลง นั่งลงสวยๆนั่งคอยคอย คอย สวยมากกล้วยเครือนี้ โอ้สุกได้สุกดี สุกเหลืองอร่ามสวยงามจริงๆนะลูกนะ สุกเหลืองอร่าม สวยงามจริงๆ เหลือเครือนั้น รอไว้รอบต่อไป เดี๋ยวล้างให้ดีกว่านี้ก่อน ไม่งั้นจะหักอีก โชคดีนะที่หักเราเจอเข้าใส่ แต่เครือนั้น เรียบร้อยให้อาหารนกไปละ เครือนั้นนะ ลง เครือนี้ เครือนี้เป็นอาหารนกไปแล้ว หมูแมลงโบยบิน ซอยใส่กินละ โอเค ถวายเป็นทานละ ถวายเป็นทาน ทานให้แก่มวลหมู่ผึ้งแมลง ดังได้เป็นกุศลทาน